พอดีเพิ่งตื่นนะคะ แล้วลูกสาวส่งข้อความนะคะ แม่คะ ขอข้อคิดเรื่องความรักหน่อยนะคะ อาจารย์กำลังทำโยคะเนี่ย นะคะ ตื่นมาทำโยคะ แล้วก็เช็คข้อความจากแฟนเพจนะคะ อยากจะบอกลูกสาวว่าลูกสาวคะ ตอนนี้คุณแม่ก็ยังไม่ลงตัวเรื่องความรัก <laughs> เรื่องคุณแม่ก็ยังไม่ลงตัวนะคะ คุณแม่เองยังไม่ลงตัวนะคะ คุณแม่แต่งงานแล้ว คุณแม่ได้ผัวมาแล้วทั่วโลกนะคะ ไม่รู้กี่คน อ่า ตอนนี้ยังไม่ลงตัวอยู่นะคะ อันนี้มาญี่ปุ่นเนี่ย อันนี้อยู่ญี่ปุ่นก็นึกถึงแฟนคนแรกในชีวิตเลยนะคะ เมื่อ อ่า ตอนนั้นเนี่ยอาจารย์อายุยี่สิบเจ็ดนะคะ ก็มีแฟนคนแรก <coughs> อาจารย์เพิ่งแต่งหญิงตอนอายุยี่สิบเจ็ดนี่แหละค่ะ เริ่มกินฮอร์โมนตอนอายุยี่สิบห้านะคะ กินมาได้หนึ่งปี เริ่มอายุยี่สิบหกเนี่ย มันก็เริ่มที่จะ สวยนะครับ กินฮอร์โมนปุ๊บมันก็เริ่มสวย ทีนี้เนี่ย อยากมีแฟนก็เลยเข้าสู่วงการของการหาแฟนออนไลน์ แล้วก็ได้เจอแฟนคนแรกนะคะ ตอนอายุยี่สิบเจ็ดนะคะ ซึ่งเขาเป็นคนรัสเซียไปอยู่ที่อเมริกานะคะ แล้วเขาก็พาอาจารย์มาเที่ยวญี่ปุ่น <coughs> หลังจากนั้นเนี่ย เขาก็เสียชีวิตค่ะ เนื่องจากเป็นโรคมะเร็ง มะเร็งกระเพาะอาหาร พอเขาเสียปุ๊บเนี่ย อาจารย์ก็ต้องหาแฟนคนอื่นมาตลอดนะคะ ก็ได้มีโอกาสแต่งงานกับสามีที่เป็นด็อกเตอร์ชาวเยอรมนีนะคะ แต่งงานกันได้สามปีก็เลิก หลังจากนั้นค่ะ ดิฉันก็ยังไม่ยอมแพ้นะ เพราะว่าเราเนี่ย ไม่ใช่ว่าเราเนี่ยหาแฟน เพราะเรามีความอยากเรื่องราคะ หรือว่าหาแฟนเพราะว่าเงียนนะคะ แต่ดิฉันน่ะเหงา แล้วก็มีความคาดหวังไปว่า โทษค่ะ <coughs> ในอนาคตเนี่ย ไม่อยากอยู่คนเดียวนะคะ เราอยากที่จะมีใครอยู่เป็นเพื่อน แก่ไปพร้อมๆกันนะคะ ก็หามาเรื่อยๆนะคะ อยู่กันได้บ้าง อยู่ไม่ได้ก็เลิกนะคะ สุดท้ายก็ ตอนนี้ก็มาเจอกับเด็กที่อายุน้อยกว่า สิบหก ปีนะคะในสุดท้ายแล้วเนี่ย ตอนนี้อาจารย์ก็ สี่สิบเอ็ด แล้วนะคะ ย่างสู่ สี่สิบสอง นะคะ ซึ่งปลง บอกตรงๆว่าปลงค่ะ แล้วก็คิดว่าถ้าเลิกกับคนนี้นะคะ คือตอนนี้คิดว่าไม่อยากที่จะ เอ่อ เข้าสู่วงการของการหาคู่แล้วอะค่ะ เพราะว่า ในที่สุดเนี่ย ทุกคนแหละค่ะถึงจะมีคู่ คุณก็ต้องตายคนเดียว แล้วเราไม่สามารถ เอาสิ่งที่คนรักไปได้ คนที่มีคู่ลองชั่งใจดูนะคะว่า พอมีคู่ปุ๊บเนี่ย มันไม่ใช่ว่าจะมีแต่ความสุขนะคะ ความทุกข์มันก็แอบแฝงอยู่ เริ่มจากทุกข์ที่คุณกลัวจะสูญเสียคนที่คุณรักไป นี่คือความทุกข์ประการแรกเลย พอคุณมีความรักปุ๊บเนี่ยมีคนรักปุ๊บเนี่ย ความทุกข์มันจะมาละมันจะสะกิดมาละ ทุกข์ กลัวที่เราจะเสียคนที่คุณรักไป เขาทำอะไรไม่ได้ดั่งใจเราเราก็ทุกข์ นะคะ เขากลับบ้านช้าคุณก็ทุกข์ โทรไปไม่รับสายคุณก็ทุกข์ คุณเปิดแชทเห็นเขาออนไลน์ ไม่รู้คุยกับใคร โดยที่ไม่ได้คุยกับคุณนะฮะคุณก็รอดูต่อไปเรื่อยๆ เห็นเขาออนไลน์ต่อไปเรื่อยๆเอ๊ะมันไม่ได้คุยกับเรานี่นะคะคุณก็ทุกข์ คุณขา มีผัวน่ะ ก็คือมีทุกข์นะคะ สุดท้ายเนี่ย เราอยู่คนเดียวเนี่ย ความทุกข์มันน้อยกว่านะคุณลองชั่งใจ ลองวิเคราะห์ดูให้ดีนะคะ ใครที่อยู่คนเดียวได้นะคะดีแล้วคุณเอาเวลามาดูแลตัวเองนะคะเอาเวลามาออกกำลังกายนี่สำคัญที่สุดเลยนะคะทำสมาธิ ทำโยคะ คืออย่าปล่อยให้ร่างกายคุณเนี่ยมันติดขัดไปหมดค่ะ อาจารย์ต้องทำโยคะเนี่ยเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยมันจะปวดจะเมื่อยจะเอี้ยว จะหมุนคอมันจะติดขัดไปหมดเลยนะคะปวดเอวปวดหลังเนี่ยต้องใช้โยคะช่วย เอาเวลาไป ศึกษาในสิ่งที่เรา เรียนรู้แล้วเนี่ยทำให้เราเนี่ยได้พัฒนาตัวเองเนี่ยอย่างการมาเรียนแต่งหน้ากับอาจารย์อย่างเงี้ยทำให้คุณได้สวยขึ้นนะคะดูดีขึ้นออกสังคมได้อย่างมั่นใจ นะคะหากอยู่คนเดียวได้เนี่ยอยู่คนเดียวไปเลยค่ะ